สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกัปตัน ภูธเนศควง ‘เอ้ก บุษกรเผยสิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิตเผลอแป๊บเดียว “น้องดิน” ก็อายุ4 ขวบแล้วแถมยังฉายแววความน่ารักและความเป็นซุปเปอร์สตาร์ตามรอยคุณพ่อกัปตัน ภูธเนศกับคุณแม่ ‘เอ้ก บุษกรอีกด้วยและตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวัยเรียนรู้สุดๆเพราะแม่เอกเพิ่งจะพาลูกชายไปเสริมทักษะเข้าคลาสเรียนโหนห่วงมาหมาดๆกัปตันและเอกได้สอนให้ “น้องดิน” รู้จักคุณค่าของเงินว่ากว่าจะหามาได้แต่ละบาทต้องยากลำบากขนาดไหนจึงพาลูกชายเดินเก็บขวดพลาสติกขายเมื่อเอาไปชั่งกิโลขายปรากฏว่าได้เงินมา42 บาทซึ่งเอกได้ลงคลิปวิดีโอลงใน IG พร้อมเขียนข้อความว่าปะปะพาเดินไปขายขวดพลาสติกค่ะปะปะภูเก็บขวดพลาสติกมา6 เดือนตั้งใจจะนำไปบริจาคทำชุด PPE แต่จุดรับบริจาคแถวบ้านเราเก็บไปหมดแล้วค่ะมาม่าเลยว่าเราเอาไปขายไหมจะได้สอนให้พี่ดินรู้จักค่าของเงินก็เลยพาไปที่โรงรับซื้อพลาสติกแถวบ้านค่ะล่าสุดหนุ่มกัปตันและสาวเอกมาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมเผยถึงสิ่งที่เสียใจที่สุดในชีวิตถามว่าเห็นว่ารักกันบอกกันทุกวันแต่ก็มีแอบน้อยใจลูกเอกตอบว่าด้วยความที่เขาเป็นลูกชายเขาจะติดแม่แล้วเขาก็จะกอดหอมแม่บางทีพ่อเขาก็จะบอกว่ามากอดพ่อบ้างถามว่าเอกหายจากวงการบันเทิงไปนานมากแล้วเอกเข้าวงการมากี่ขวบเอกตอบว่าเอกถ่ายโฆษณาตั้งแต่11 ขวบแต่ว่าไม่ได้จริงจังมากที่จริงจังก็ตอนที่เป็นพิธีกรรายการถามว่าแล้วแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่เอกตอบว่า27 ปีถามว่าแต่งเสร็จก็ออกมาเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเสียดายไหมเอกตอบว่าเสียดายค่ะเวลาเราดูละครเรารู้ว่าอยากเล่นเวลาเพื่อนนัดกันไปเที่ยวเขาก็จะมีกรุ๊ปสาวโสดเขาก็ไปเที่ยวกันเอกก็รู้สึกเสียดายแต่ทุกวันไม่เคยเสียใจเลยเพราะว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เราคุยกันแล้วเราตั้งใจไว้แล้วอันนี้คือครอบครัวของเราเราเหมือนมีเป้าหมายชัดเจนเอกก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำถามว่าตอนนี้มีเวลาสวีทกันมากน้อยแค่ไหนกัปตันตอบว่าเวลาพอมีหลังจากลูกหลับประมาณ 3-4 ทุ่มแต่พอลูกหลับเราก็ร่วงไงก็เลี้ยงลูกเรามาทั้งวันถามว่าเปิดอู่ลูกคนที่2แล้วใช่ไหมกัปตันตอบว่า plan อยู่ครับแต่ตอนนี้เป็นช่วงรอ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ